แนวทางวันนี้ครับสี่คู่ชูชื่อนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เสียงหายอีกแล้วนะครับผมก็ขออภัยด้วยสำหรับเสียงนะครับผมแต่วันนี้พี่เข้มก็มาจัดให้แบบเน้นๆสี่คู่แล้วกันนะครับผมแต่ก็ฝากไว้หน่อยนะใครที่อยากได้ตัว วี พี เอส วี พี เป็นบอลงานที่พี่เข้มจัดให้ทุกๆวันอยู่แล้วเนี่ยทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้วนี้พี่เข้มไปจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับยูนิยงแซงกินลุนครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแน่นอนว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีม หรือเป็นมาตรฐานทีมและตัวนักเตะเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยดูเหนือกว่าทีมอย่างยูนิยงแซงกินลุนอยู่แล้วครับแต่เรื่องประสบการณ์ณปัจจุบันนี้นะผมกับทางยูนิยงแซงกินลุนเองเนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ดีครับและเวลาเขาเจอทีมใหญ่เล่นในบ้านเขามักจะเล่นได้ดีเสมอนะเขาประสบการณ์นิวคาสเซิลณปัจจุบันนี้อาจจะไม่ดีขนาดนั้นที่จะบุกไปชนะทางยูนิยงแซงกินลุนครับเต็มที่ก็น่าจะได้แบบสุดๆเลยคือการที่เสมอกันไปถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างยูนิยงแซงกินลุนครับจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับที่ไม่ได้ทางยูนิยงแซงกินลุนด้วยเลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางบาร์เซโลนาครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับแน่นอนว่าปารีสแชมป์เก่านะครับผมเจอกับทางบาร์เซโลนานะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ครับอย่างบาร์ซ่านัดล่าสุดครับก็กลับมาชนะได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของขุมกำลังก็ชัดเจนว่าดีกันทั้งคู่นะครับผมทั้งทางปารีสเองทั้งบาร์เซโลนาเองแต่ผมพูดเลยว่าสองทีมนี้ในเรื่องของเกมรับเองก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้ครับปารีสเองก็มีจังหวะเสียประตูง่ายๆเหมือนกันหรือบาร์ซ่าเองก็มักจะโดนเปิดก่อนนะครับผมเป็นอย่างนี้ให้เห็นตลอดนะครับผมแต่วันนี้ เล่นในฝั่งของทางบาร์ซ่าผมก็ยังมั่นใจว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็นฟิลมาเปิดเกมแรกใส่กันอยู่แล้วนะครับผมให้มองที่ทางสูงคู่บาร์เซโลนาเลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับเป็นทางไอ้ผู้ใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้ต้องเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางโอลิมเปียกอสครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลนะครับผมยังไงก็เป็นทีมต่ออยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของชื่อชั้นทีมมาตรฐานทีมแล้วก็ในเรื่องของขุมกำลังนักเตะดูดีกว่าทีมอย่างกอสเยอะมากๆครับแต่ก็เป็นหนึ่งทีมครับก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานเวลาเจอทีมใหญ่เขาตั้งตั้งเกมรับอย่างหนักเลยนะผมแล้วก็รอสวนซะส่วนใหญ่แต่กับการที่มาเจออาร์เซนอลณปัจจุบันนี้นะครับผมถึงนัดล่าสุดนอนจะกลับมาชนะได้นะผมอาจจะเป็นในเรื่องของจุดที่ประกายในเรื่องของความมั่นใจให้อาร์เซนอลมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้ววันนี้อาร์เซนอลก็บังคับชนะถึงสองประตูเลยเพื่อได้เสมอตัวแต่ประตูที่สามเท่านั้นนะผมที่ทำให้อาร์เซนอลยิ้มหวานแน่นอนว่ากระแสเปิดมาแรงครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าอาร์เซนอลวันนี้จะทำได้อย่างแน่นอนครับที่มีทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นทางโมนาโกครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางแมนซิตี้ครับวันนี้ยังไงก็แมนซิตี้เท่านั้นครับในเรื่องของตัวนักเตะชื่อชั้นทีมนะผมแล้วก็แล้วก็คุณภาพทีมเนี่ยมันเริ่มกลับมาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทีมเริ่มประกอบร่างติดแล้วนะครับผมในเรื่องของการที่สะดุดแพ้ไบรตันเองหรือจะเป็นการที่แพ้สเปอร์เองแต่ณปัจจุบันนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทางแมนซิตี้เองมันทำได้ดีมากๆครับแล้วกระแสเปิดมาตรงนี้มั่นใจว่าแมนซิตี้จะบุกไปถล่มได้อย่างแน่นอนครับที่มีทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปทางยูนิยงซังกินลุนครับตัวที่สองครับให้มองไปทางสูงบาร์เซโลนาครับตัวที่สามครับให้มองไปทางอาร์เซนอลและตัวที่สี่ครับให้ทองที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองใครที่ชื่นชอบต้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ